วิธีทำให้ต้นโหระพางามโตไว มียอดและใบให้เก็บได้ใช้ตลอดปี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำยังไงให้โหระพานั้นงามและโตไวแล้วก็มีใบมียอดใช้ตลอดทั้งปีนะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วได้แนะนำการปลูกและ โรคต่างๆของโหระพาและวิธีการเก็บรักษาโหระพาที่จะไม่ให้เน่าเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาบอกแนะนำ ให้ทำว่าต้นโหระพานั้นจะทำยังไงให้งามแล้วก็โตไวมียอดและใบให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับกับเทคนิคการแกล้งโหระพานะครับหลังจากเคยแกล้งกะเพราไปแล้วนะครับ สำหรับการแกล้งโหระพาของชาวสวนโหระพานั้นที่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับทำอย่างไรปลูกโหระพาให้สูงใหญ่แล้วก็ออกใบเยอะแตกยอดดี การแกล้งโหระพานี้เป็นวิธีที่ถูกเผยแพร่จากผู้มากประสบการณ์แล้วก็ได้รับการเผยแพร่โดยได้เปิดเผยว่าทุกๆเช้านั้นให้เราเด็ดยอดอ่อนของใบโหระพาทุกวัน โดยเด็ดยอดที่เป็นดอกเท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้ออกดอกได้ เพราะว่าถ้าเมื่อโหระพาออกดอกเมื่อไหร่ต้นจะเหี่ยวเฉาแล้วก็หมดอายุในที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราหมั่นเด็ดดอกโหระพาออกทุกวันต้นโหระพาก็จะเข้าใจว่าไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อได้อีก ทำให้ต้องรีบแตกหน่อออกดอกออกใบให้เยอะขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้าจากโหระพาต้นเตี้ยๆธรรมดาก็จะเติบโตเป็นต้นขนาดใหญ่ได้เร็วกว่าปกตินะครับนั่นก็คือถูกบังคับให้ต้องเร่งการเจริญเติบโตนะครับใช้วิธีนี้รับรองต้นสูงใหญ่ใบเยอะตลอดทั้งปีแน่นอนทั้งยังอายุยืนยาวกว่าโหระพาปกติอีกด้วยนะครับแต่ที่สำคัญต้องเด็ดทุกวันนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้ผลดีควรใส่ปุ๋ยควบคู่กับการแกล้งโหระพาด้วยนะครับให้รดน้ำวันละ 1-2 ครั้งหรืออาจให้วันเว้นวันเพื่อต้นโหระพาแตกกิ่งเป็นพุ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกหลังปลูกประมาณ 2-4 อาทิตย์นะครับเมื่อต้นกล้านั้นตั้งต้นได้แล้ว ให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อช่วยเร่งปฏิกิริยาของปุ๋ยในดินแล้วก็ช่วยปรับสภาพดินให้เหมาะกับการเจริญเติบโตด้วยนะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งในการปลูกโหระพาให้ได้พุ่มดกใบเขียวด้วยไข่ฟองเดียว อันนี้คือได้ความรู้มาจากหลายๆแหล่งนะครับ ก็เลยลองมาทดสอบกันที่บ้านดูว่าจะได้ผลไหม ผลจากการทดสอบดูก็ดังที่เห็นในภาพเลยนะครับ ว่าเขียวมากเลยครับ ใบใหญ่ด้วยนะครับ โหระพานั้นเป็นผักที่ปลูกง่ายสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าปลูกได้ทั้งในน้ำและก็ในดินนะครับ แค่เอามาชำน้ำไว้ยังรอดเลยนะครับ มันปลูกง่ายมาก แต่ว่าแม้มันจะง่ายแบบนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะปลูกแล้วได้ผลผลิตดีนะครับ ต้นงามใบสวย วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับปลูกโหระพาให้พุ่มดกมาฝากง่ายๆนะครับ โดยใช้เพียงไข่1ฟองเป็นตัวช่วยก็เห็นผลดีแล้วนะครับ ซึ่งผักโหระพานี้จะชอบดินร่วนซุยปลูก1ครั้งก็เก็บได้ประมาณ 1-2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเคล็ดลับการปลูกบำรุงต้นโหระพาให้พุ่มดกโดยใช้ไข่เพียง1ฟองนั้น อย่างแรกก็คือโดยเริ่มที่เอาไข่1ฟองมาตอกลงชามทั้งเปลือกเลยนะครับ แล้วก็คนผสมกันทั้งเนื้อแล้วก็ไข่แล้วก็เปลือกนะครับ พอคนเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่รอบโคนต้นโหระพาที่โตแล้วนะครับ พอรดเสร็จ แล้วเราก็รดน้ำเปล่าตามปกติเลยนะครับ สังเกตว่าภายใน1สัปดาห์ต้นโหระพาจะแตกยอดได้ดีทีเดียว ใบเขียวใบใหญ่ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยครับ เพราะว่าในครอบครัวของทุกบ้านนั้นก็จะมีไข่อยู่ทุก บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ นำมาใช้ได้เลยนะครับ ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลทุกๆแหล่งนะครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาทดลองทำจึงได้ผล ดีขึ้นมาในขณะนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีผลงานดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ